Mission to the Moon Podcast brought to you by
Shutterstock ปฏิวัติวิธีการสร้างสรรค์แคมเปญขับเคลื่อนด้วยพลัง AI แม่นยำ ครบครัน เปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ช่วงเวลานี้ก็ใกล้จะสิ้นปีกันแล้วนะฮะ เรื่องราวของเราก็ จะพยายามหลีกหนีจากเรื่องธุรกิจนะครับ แล้วก็จะมาคุยเรื่องอื่นๆกันบ้างนะฮะ ที่น่าจะเรียกว่าชวน ให้เป็นการปิดปีอย่าง มีความสุขกันนะฮะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปด้วยในพอดแคสต์ของเรากันเนี่ยนะครับวันนี้ผมเอาเรื่องของ Stephen Hawking มาเล่าให้ฟัง คือผมไปเจอบทความหนึ่งนะฮะ ชื่อ Three Rules in Life According to Stephen Hawking นะครับ คุณแอนดี้เมอร์ฟี่เป็นคนเขียน แล้วผมก็ไปอ่านเพิ่มเติมมาเนี่ยนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่า เวลาพูดถึงศาสตราจารย์ Hawking เนี่ย ก็ผมจะนึกถึงสองอย่างนะครับ หนังภาพยนตร์นั่นคือ The Theory of Everything นะครับ แล้วก็ หนังสือนะครับ เล่มสุดท้ายที่ตีพิมพ์ออกมานะครับ Brief Answer to Big Question นะฮะ แต่ว่าเล่มที่ดังที่สุดนี่คือ A Brief History of Time อันนั้นดังมากนะฮะ อันนั้นเรียกว่าเป็น ผลงานระดับตำนานนะฮะ แต่ว่า จริงๆProfessor Hawking เนี่ยแกก็เขียนหนังสือเยอะนะUniverse in a Nutshell อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะ เขาจะมีหนังสือเป็นสิบๆเล่มเลยนะฮะ อาจจะทั้ง co-author ด้วยทั้งเขียนเองด้วยอะไรเนี่ยนะครับ ทีนี้ชีวิตของ Stephen Hawking เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจนะฮะศาสตราจารย์ Hawking เนี่ยเป็นอัจฉริยะนะแล้วก็เป็นคนสำคัญ ในช่วงเวลายุคของเราเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นนักฟิสิกส์ที่ ค้นพบนะครับทฤษฎีสำคัญสำคัญมากมาย และอันที่คนพูดถึงเยอะสุดคือ Theory of Everything นะครับเป็นแนวคิดของศาสตราจารย์ฮอว์กิงส์ที่พูดทำนองว่า จักรวาลเนี่ยมีวิวัฒนาการตามกฎเกณฑ์ที่แน่นอนอยู่ละชุดหนึ่งนะครับ โดยกฎเกณฑ์ชุดนี้สามารถให้คำตอบกับเราได้ว่าการถือกำเนิดของจักรวาลคืออะไรนะครับรวมไปถึงคำถามที่ว่าพวกเรามาจากไหนกำลังจะไปไหนอนาคตจะเป็นยังไงจุดจบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถึงขนาดมีคนบอกว่าถ้าเรารู้คำตอบเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราก็จะล่วงรู้ถึงจิตใจของผู้สร้างได้นะครับแล้ว Stephen Hawking ก็เชื่อว่า เรามีคล้ายๆกับ universe อะมีอะไรอะมี force ที่เรายังไม่เข้าใจ นะฮะเราก็ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราอยู่ นะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าบทเรียนที่จะชวนคุยกันในวันนี้ไม่ได้ไป way นั้นนะฮะคือทุกท่านคงทราบดีนะครับว่าจริงๆหนึ่งในสิ่งที่ ผมคิดว่ามหัศจรรย์มากสำหรับ Stephen Hawking เนี่ยก็คือเรื่องที่เขาป่วยหนักนะครับเป็นโรคเซลล์นำคำสั่งเสื่อมนะฮะกล้ามเนื้ออ่อนแรง นะครับตรวจเจอเนี่ยอายุ 21 นะครับเขาบอกว่าสมัยนั้นนะนี่ต้องนึกว่าอันนี้นี่คือหลาย 45 ปีที่แล้วนะ สมัยนั้นเนี่ยคนที่เป็นโรคนี้นะครับหลายคนเนี่ย 2-3 ปีก็ตายแล้วนะครับหลังจากได้รับการวินิจฉัยนะครับแต่ว่า Stephen Hawking เนี่ยสู้กับโรคนี้มาตั้งแต่21นะครับ จนแกมาเสียชีวิตในวัย76ก็คือสู้มา50กว่าปี นะครับอาการมันก็ค่อยๆแย่ลงนะฮะถ้าใครเคยดูหนังจำได้นะฮะเขาค่อยๆสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวจนในที่สุดก็เรียกว่าเป็นอัมพาตเกือบทั้งตัวแล้วก็พูดไม่ได้ นะครับเขาเคยกล่าวไว้อย่างนี้ครับบอกว่า My expectations were reduced to zero when I was 21. Everything since has been a bonus นะครับความหวังในชีวิตของผมเนี่ยเหลือศูนย์ในตอนที่ผมอายุ 21 เพราะว่าเขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น โรคที่ว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยถือเป็นกำไรของชีวิตทั้งสิ้นนะครับแม้ว่าจะสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวและการพูดเนี่ยนะฮะทำให้ Professor Hawking เนี่ยก็ต้องนั่งรถเข็นนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เจาะคอแกนะฮะแล้วก็เป็นเสียงสังเคราะห์นะครับเพื่อสื่อสารกับโลกภายนอกนะครับแต่ไม่ได้ลดทอนความเป็นอัจฉริยะ ของ Stephen Hawking เลยนะครับ Stephen Hawking เนี่ยได้รับตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ ลูคาเชนนะฮะที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์นะครับซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งเดียวกันกับเซอร์ไอแซคนิวตันเลยนะฮะ ทีนี้มันมี3ประโยคที่เขาบอกว่า เราสามารถนำมาใช้ แนวคิดนะฮะในการดำเนินชีวิตของเราได้นะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือประโยคที่บอกว่า remember to look up at the stars and not down at your feet นะฮะ อันเนี้ย เป็นสิ่งที่ Stephen Hawking พูดตลอดนะครับความหมายของมันจริงๆอ่ะมันคงจะหมายถึงว่าให้มองไปในสิ่งที่เป็นไปได้ไกลๆไม่ใช่แค่อะไรที่เป็นแค่ตัวใกล้ๆตัวเราหรือว่า เล็กๆอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะเมื่อเรามองขึ้นบนท้องฟ้าเนี่ยเราจะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรามากนะครับทำให้เรารู้ว่าบนท้องฟ้าเนี่ยยังมีสิ่งมหัศจรรย์ รอเราค้นหาอยู่ถ้าเกิดเราพูดถึง theory of everything เนี่ยนะครับอาจจะบอกได้ว่านี่แหละคือสิ่งที่สะท้อนมาจากแนวคิดอันนี้ว่า look up to the star สินะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับข้อที่2บอกว่า never give up work work gives you meaning and purpose and life is empty without it นะครับแน่นอน Professor Hawking เนี่ยป่วยขยับตัวไม่ได้นะครับแต่แกทำงานหนักมากนะครับตั้งแต่ทำมีทั้งหนังสือทั้ง ทฤษฎีต่างๆนะมากมายที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนโลกเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น ทฤษฎี gravitational radiation from colliding black holes นะ หรือว่าอันนี้ มีคนเรียกว่า Hawking's radiation เนี่ยนะ ก็เป็นหนึ่งในทฤษฎีที่เปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวเรื่องหลุมดำเรื่องอะไรพวกนี้นะฮะ ผลงานทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีที่เกิดขึ้นหนังสือต่างๆเนี่ยนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำออกมาเนี่ยนะฮะหรือแม้กระทั่งการสอนนะฮะ ทำขึ้นตอนที่ร่างกายเขาคือย่ำแย่มากนะครับ แต่เขาเชื่อว่างานจิตใจจิตวิญญาณและงานและร่างกายเนี่ยมันเชื่อมต่อกัน แล้วมันทำให้เกิดสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือความหวังนะครับเคยมีคนถาม Professor Hawking นะว่าเอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าคนที่ป่วยแบบเขาอ่ะเป็นอาการแบบเขาเนี่ย เราไม่อยากอยู่แล้วเนี่ยจะทำการุณยฆาตเนี่ย Professor Hawking คิดว่าไงนะครับ Professor Hawking พูดอย่างนี้นะตอบอย่างนี้บอกว่า the victim หมายถึงว่าคนที่ป่วยแบบเขาเนี่ย should have the right to end his life นะ if he wants นะฮะ but I think it would be a great mistake. While there is life, there is hope นะ Professor Hawking บอกว่าถ้าคนป่วยแบบเขาอ่ะนะ พูดก็ไม่ได้ขยับตัวก็ไม่ได้เนี่ย ก็คงไม่ผิดอะไรหรอกถ้าเกิดอยากจะจบชีวิตตัวเองนะครับแต่สำหรับเขาเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่น่าทำเพราะว่าตราบใดที่ยังมีชีวิตก็ยังมีความหวังอยู่นั่นเองนะครับ สุดท้ายครับเขาบอกว่า if you are lucky enough to find love, remember it is there and don't throw it away นะ Professor Hawking จริงๆมีชีวิตรักที่ค่อนข้างจะ มีความฮือฮาอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับแต่งงานกับภรรยาคนแรกที่เจอกันตอนสมัยเรียนนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการหย่าร้างกันนะครับแล้วก็มีเรื่องดราม่าพอสมควรแล้วตอนหลังก็กลับมา ดีกับภรรยาใหม่อะไรเนี่ยนะฮะมีลูกกัน3คนนะภรรยาคนแรกเนี่ยนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เขาบอกทั้งหมดเลยเนี่ย ในเรื่องของประวัติความรักของเขาเขาบอกว่าสิ่งที่ขับเคลื่อนเขาแล้วทำให้เขายังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยจนถึงอายุ76ทั้งที่เขาควรจะตายไปตั้งนานแล้วเนี่ย ก็คือความรัก นะครับแม้ว่ามันจะดราม่าก็เถอะแต่ว่าความรักนี่แหละเป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตเขาแล้วเขาบอกว่าถ้ากลับไปได้เนี่ยหลายเรื่องที่เขาอยากแก้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับไอ้ความรักนี่แหละนะฮะหลายเรื่องที่เขาทำอาจจะพูดจาไม่ดีกับภรรยาหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ ทีนี้เนี่ยเรื่องของ Professor Hawking เนี่ยใครลืมไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่อยากไปอ่านอะไรที่มันหนักหัวผมก็แนะนำว่าไปดูหนังเรื่องมันชื่อว่า The Theory of Everything มั้งThe Theory of Everything นะครับ เป็นภาพยนตร์ที่ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเพราะมันเป็นชีวิตคนนะฮะแต่ว่าเขาทำไว้ได้ดีมากนะครับ หนังสือที่ดังมากของ Professor Hawking ชื่อ The Brief History of Time นะฮะอ่านยากนิดนึงนะครับผมเคยอ่านแล้วผมรู้สึกแอบอ่านยากนิดนึงแต่ผมรู้สึกมันจะมีเวอร์ชันอ่านที่เขาเหมือนไปเขียนใหม่อ่ะไม่ใช่ Professor Hawking เขียนนะคนอื่นเขียนแล้วก็ชื่อว่า The Briefer คือสั้นกว่านะ History of Time นะอันนั้นก็อาจจะอ่านง่ายขึ้นมั้งนะผมยังไม่เคยอ่านนะครับแต่เล่มสุดท้ายอ่ะที่เป็นหน้าปกเป็นวงกลมอ่ะแล้วมีสีหลายๆสีเนี่ยนะฮะที่ชื่อว่า Brief Answer to Big Question อ่ะเล่มนี้ดีผมชอบ นะครับลองไปหาดูตามร้านหนังสือเขาจะไม่มีแปลหมดแล้วนะทั้งหมดที่ผม Universe in a Nutshell ก็น่าจะมีแปลแล้วนะเหมือนจะเคยเห็นคุณว่ามีแปลนะครับวันที่ Professor Hawking เสียชีวิตเนี่ยคือวันที่ 14 มีนาคมปี 2018 นะครับมันเป็นเรื่องบังเอิญมากเลยเพราะว่ามันเป็นวันเกิดครับของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ด้วยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เกิด 14 มีนาคม 1879 นะฮะ ก็ถือเป็นเรื่องบังเอิญที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ทั้งหมดเนี้ยของ Stephen Hawking เขาก็เป็นคนหนึ่งคนนะครับ มีทั้งเรื่องก็คงมีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีเหมือนพวกเราทุกคนนี่แหละนะครับมีทั้งสิ่งที่ทำถูกต้องแล้วก็ทำ ผิดไปในชีวิตนะฮะ ไม่ใช่คงจะไม่ใช่แบบว่าทำทุกอย่างถูกไปหมดแต่สิ่งที่เขา พิสูจน์อย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าพวกเรามาใช้ได้เลยนะ จากที่เราฟังมาทั้งหมดเนี่ยก็คือว่า ความไม่ย่อท้อ ในความเป็นร่างกายของ Stephen Hawking ที่ขยับไม่ได้พูดไม่ได้ ขยับไม่นิดเดียวนะครับคือเป็นอัมพาตเกือบ 100% เนี่ย แต่ยังสามารถทำผลงานได้ขนาดนี้เนี่ยมันก็อาจจะบอกอะไรบางอย่างว่าสำหรับเราว่าเฮ้ย ชีวิตเรายังมีหวังเสมอนะครับอย่างที่ professor แกว่าไว้นะฮะว่า while there is life there is hope นะครับถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ยังมีความหวังเสมอนะฮะ ลองกลับไปดูหนังเรื่องนี้ทีนะแล้วผมว่าอาจจะอินขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยภาพยนตร์เนี่ย ตอนแรกที่เราดูเรามี ชุด เหมือนกับความเข้าใจชีวิตอยู่ประมาณคือหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังชีวิตนะผมว่านะ พอเราอายุมากขึ้นนะครับหนังนี้มันเก่ามากนะครับ10 ปีแล้วมั้ง10 กว่าปีแล้วเนี่ย พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีมุมมองชีวิตมากขึ้นแล้วมันก็จะทำให้เวลาเรากลับไปดูภาพยนตร์เรื่องเดิมเนี่ยฮะ ความรู้สึกเปลี่ยนไปเยอะผมคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นแบบนั้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะฮะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวให้ทุกการใช้งานลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่ายสร้างสรรค์ด้วยความมั่นใจ It's not stock it's Shutterstock.